สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มาสายหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ สีมงคลวันนี้นะคะ จะมีสีดำ สีฟ้าและสีขาว เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขเจ็ด และเลขศูนย์ และเลขแปด เมื่อจัดเป็นชุดสามตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่แปด สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดสี่ และ แปดหนึ่งเจ็ด เมื่อจัดเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด และ ศูนย์แปด สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากความฝันนะฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย และนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยเมื่อคืนนี้คือสื่อนำโชคของคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภร่วมทำบุญนะคะกับมูลนิธิต่างๆ หรือทำบุญกับวัด อุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางท่านนะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ เก้าหนึ่งแปดห้าสอง ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากพ่อท่านไม่อยู่แล้ว อายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วย และนอกจากนี้อายุของคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ หก สี่ สาม แปด หนึ่ง ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ และนอกจากนี้หากคนวันอังคารมีตาไข่นะคะมีธูปตาไข่จุดเลยค่ะ วันนี้คือสื่อนำโชคของคุณ หรือถ้ามีกุมารเลขกุมารนะคะเลของค์กุมาร ก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันอังคารนะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภร่วมทำบุญกับมูลนิธิเด็กนะคะบ้านเด็กธรรมรักษ์โรงพยาบาลเด็ก เลขสลิปสี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันค่ะ สื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถ รถที่คุณนั่งเป็นประจำ รถที่เป็นชื่อคุณถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมคือสื่อนำโชค หรือถ้าไม่มีรถส่วนตัว รถรับจ้าง รถประจำทางนะที่คุณนั่งในวันนี้คือสื่อนำโชคของคุณ นอกจากนี้ช่วงนี้ไปโรงพยาบาล เลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยารอรับวัคซีน หรือเลขที่บัตรคิวธนาคารถ้าไปช่วงนี้นะคะ คือสื่อนำโชคของคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางวัน ร่วมทำบุญกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลไหนก็ได้นะคะ โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลสงฆ์ โรงพยาบาลฐานพันศึก เลขสลิปสี่ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สองศูนย์ เจ็ดหนึ่งห้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคจะมาจากเลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆนะคะ บุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญมูลนิธิ ถ้ามีการโอนไปในวันนี้เลขสลิปสี่ตัวท้ายค่ะ และนอกจากนี้หากคนวันพุธกลางคืนมีบูชาพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญพระราหูนะคะ หรือถ้าไปสักการะถึงที่เลขเซียมซีจากพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคกับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางคืนร่วมทำบุญกับมูลนิธิคนพิการ คนพิการแขนขา คนพิการดวงตานะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน ห้าหนึ่งแปดเก้าสอง ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค และนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพฤหัส หนึ่งเจ็ดสองศูนย์สี่ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ สื่อนำโชคนะคะ จะมาจากอายุของคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตในช่วงนี้นะคะ เลขรถเข็นศพเลขฝาโลง เลขที่ห้องเลขที่เตียงนะถ้ามี นะคะแล้วก็ถ้าวันนี้เดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุลองเสี่ยงดูค่ะ รถคันนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันศุกร์ในวันนี้ ร่วมทำบุญกับวัด ร่วมทำบุญโลงศพนะคะร่วมทำบุญกับผ้าห่อศพ หรือทำบุญกับโรงพยาบาล เลขสลิปสี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันศุกร์ หนึ่งสามหกแปดศูนย์ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ สื่อนำโชคจะมาจาก บิลต่างๆนะคะ ถ้ามีแจ้งมาในวันนี้บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะสองตัวท้ายสามตัวท้ายคือสื่อนำโชคกับคุณ หรือถ้าคุณได้เลขจากแม่นางไม้แม่ตะเคียนแม่สำเภาทอง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ลองเสี่ยงดูค่ะ เลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณก็ได้นะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันเสาร์ หนึ่งสองแปดหกเจ็ด อย่าลืมนะคะ มีหกก็ต้องมีเก้า มีเก้าก็ต้องมีหก เวลาอ่าเวลาเสี่ยงโชคนะคะ ให้สังเกตเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันเกิด และสื่อนำโชคประจำวันเกิดในวันนี้นะคะเอาละขออวยพรทุกท่านโชคดีนะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ